สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้ game Ball Tower Defense อัปเดตแล้วนะครับผมอัปเดตใหม่ครั้งนี้เป็นอัปเดตธีมของ museum นะฮะ เป็นธีมว่าอะไรนะอียิปต์อะ นี่ครับผมอัปเดต museum นะครับ New Hard Map นะครับผม Museum Crate แล้วก็ Shiny Only Mechanic นะครับ แล้วก็เพิ่ม5 Tower ใหม่มานะ โอเคก็คือนี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูกันว่ากล่องใหม่เป็นยังไงนะฮะหน้าตานะครับ จึ๊บกดตรงนี้เลยแล้วก็เปลี่ยนเป็นกล่องนะครับ โอเคนี่นะฮะกล่องนี้ นี่กล่องสวยมากเลยนะ ผมชอบเขาทำกล่องสไตล์นี้มากเลยนะครับ นี่ครับผม ก็จะมีโอกาสได้ตัวละครเป็น Jewelry Ball นะครับผม Fossil Ball นะครับผมแล้วก็ Statue Stat Ball นะฮะแล้วก็มีอีก 3 ตัวที่ยังเป็นงงๆอยู่ยังไม่ได้นะก็เลยแบบไม่มีนี้นะฮะเราไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะนอกจากนี้ นี่ครับคือด่านนี้นะฮะ museum นะครับแต่ด่านนี้พิเศษมากเลยนะครับคือต้องใช้แค่ตัว shiny เท่านั้นนะครับก็คือตัวละครโอเมกงโอเมก้าเนี่ยถ้าธรรมดานี่คือใช้ไม่ได้เลยนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่โอ้โหผมบอกเลยว่าท้าทายมากนะครับผมจะมาเล่นโหมด Expert แล้วกันนะเพราะว่าผมไหวแค่โหมด Expert นะฮะก็ ยากจริงๆนะครับสำหรับด่านใหม่นี้นะครับโอเคผมจะวางตัวเงินก่อนเลยนะฮะดีนะผมทำตัวเงิน shiny มานะก็เลยแบบใช้ได้นะครับ โอเคแล้วมันมี2ทางด้วยนะครับเพราะงั้นต้องวาง2ทางกันนะฮะ โอเคความยากของมันคือตรงนี้นี่แหละครับผมคือต้องใช้ตัว shiny เท่านั้นนะครับซึ่งตัว shiny นี่ขนาดระดับ legend นะยังมีคนมีน้อยมากๆเลยนะครับ โอเคผมจะวางนี่ไปเลยนะฮะ นี่ตัวนี้นะครับผมได้มา2ตัวนะฮะมีเด็กให้มา1ตัวแล้วผมก็น่าจะสุ่มได้1ตัวมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้มันนานแล้วนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่โกงมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขา summon ได้รัวๆนะฮะเหมาะกับ buff สายฟ้าที่สุดแล้วนะครับตัวนี้จากที่ cooldown 30 วินะเหลือแค่19 วิเท่านั้นนะครับ ลดมาประมาณ1ใน 3เลยทีเดียวเชียวนะครับ โอเคนี่ฮะเดี๋ยวเราอัพฝั่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็นี่ครับ mini baller สีทองคำนะครับผมโชคดีมากที่ผมเก็บไว้นะตอนแรกผมจะให้ คนอื่นแล้วนะฮะแต่รู้สึกว่าเอ้ยเก็บไว้ดีกว่าโชคดีมากที่เก็บไว้นะฮะ ก็เลยทำให้แบบว่าเล่นแบบนี้ได้นะครับสบายๆเลยนะครับ โอเคนี่ฮะก็ถ้าเกิดใครอยากผ่านแบบนี้นะครับก็ต้องมีตัว shiny นะครับอย่างน้อยก็ต้องเป็นตัว legend นะไม่งั้นไม่ไหวนะครับ นี่เลย เก็บไปจิ๊บ mini baller ตัวฟาร์มตังตัวนี้เก่งมากนะครับใครที่ทำได้ควรทำนะฮะเพราะว่ามันเป็นตัวฟาร์มตังที่ดีที่สุดใน game แล้วนะตอนนี้นะครับ แล้วซึ่งผมคิดว่าน่าจะไม่มีตัวไหนที่เก่งเท่านี้แล้วนะในอนาคตก็น่าจะไม่มีนะเพราะว่าส่วนมากตัวฟาร์มตังของ game แต่ละ game เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีตัวใหม่ๆเท่าไหร่นะครับจะแบบเน้นตัวเดิมๆเลยเขาจะแบบไปเน้นที่แบบตัว damage มากกว่าอะไรเงี้ยนะฮะเป็นชูโรงของ game อะไรเงี้ยครับแต่ตัวฟาร์มตังก็จะไม่ค่อยเพิ่มกันเท่าไหร่นะฮะ โอเค โจมตีไป นี่300,000ผมจะอัพให้ถึงขั้นตันเลยแล้วกันนี่ฮะขั้นตันนี่คือได้ ทุกๆ wave นะครับได้เงิน 195,000นะครับหรือ 200,000 นั่นเองนะฮะแล้วก็ได้ income มาต่อวิ 5,000ด้วยนะแล้วแถมตีฮิตละ 1,500 นะฮะก็คือได้เงินอีกทีฮิตละ 1,500 นะแล้วดูฮะ 0.1 เท่ากับ 1 วิได้อีก 15,000 นะครับโอ้โหซึ่งบอกเลยครับเงินคือเฟิร์สจัดนะฮะได้ตัวนี้มานะฮะ สบายๆนะครับ นี่อัปเกรดเลยฮะ คือแบบไม่ต้องใช้ตัวลิงเลยนะชิวๆเลยนะครับ โอเคอัปเกรดไป ชึบตันแล้วนะครับสบายแล้วตอนนี้ ครับนี่ด้วยนะฮะนี่แล้วก็ถ้าเกิดไอตัวนี้ใช่ไหมเราเอาไป ให้ตัว Party Man เนี่ยช่วยด้วยเนี่ยก็ยิ่งโกงไปใหญ่เลยนะครับทำให้เหลือ14วิเท่านั้นนะฮะไอ้15วิเหรอเนี่ยโอเค คือโกงจัดนะครับคือ summon รัวๆนะฮะ โอเคอัปเกรดไปนี่แล้วตัว Party Man ผมโชคดีมากเลยได้ตัวระดับ shiny มานะครับราคาแพงมากนะตัวนี้นะครับเขาขายกันอยู่ที่ 2-3 แสน gem เลยนะครับ โชคดีมากจริงๆนะตัวนี้ราคาแพงจริงๆนะครับ Party Man Ball นะฮะ และแถมติด buff shiny ด้วยนะตัวนี้เอ้ยไม่ใช่ buff Divine นะครับเก่งมาก นี่41 wave แล้ว wave จบที่ประมาณ50 wave นะอันนี้เป็นอัปเดตเล็กๆนะครับสำหรับผมคิดว่ามันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะแต่ก็คือเพิ่ม mechanic ใหม่มาทำให้คนที่แบบมีตัว shiny รู้สึกมีคุณค่ามากขึ้นนะฮะ ผมว่าเป็นความคิดที่ดีมากเลยนะที่ทำให้แบบใช้แค่ตัว shiny ได้นะเพราะว่าเนื่องจากว่า ต่อให้เรามีตัวโหดแค่ไหนใช่ไหมแล้วมันแบบ มันก็ผ่านด่านได้แล้วมันยังไงต่อแบบอย่างนี้มันคือแบบมีเงื่อนไขไงให้เราต้องใช้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้นอะไรเงี้ยทำให้เราดูมีคุณค่ามากขึ้นสำหรับตัวละครที่เราได้มาอะไรเงี้ยนะฮะเพราะปกติผมก็ไม่ใช้เลยตัวพวกนี้นะครับเพราะว่าด่านปกติมันมีตัวที่โหดกว่าเล่นได้แล้วใช่ไหมล่ะแต่ด่านนี้คือจำกัดแค่ shiny นั่นเองนะเพราะงั้นมันเลยมีคุณค่านะซึ่งดีมากครับ49 wave นะครับบอสกำลังจะมาแล้วบอสจะมาน่าจะฝั่งนี้นะครับ เท่าที่จำไม่ผิดนะ นี่เป็นไงบอกเลยครับวิ่งไล่ตีสบายๆนะฮะเดี๋ยวเอาตัวนี้วางหน่อยได้ไวๆนะครับ โอเคนี่ฮะอันนี้ตัวนี้เก่งมากนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่สมัยก่อนนี่ใช้ฟาร์มเงินได้ดีที่สุดนะครับในยุคสมัยนั้นที่ผมทำคลิปสอนไปคนดูเยอะมากคนดู 5-6 พันคนนะฮะก็ต้องขอบคุณจริงๆคลิปนั้นนะฮะ ก็ใช้ตัวนี้แหละฮะในการฟาร์มนะครับ Mini Baller นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ตกกระป๋องไปแล้วนะ เพราะว่ามันมีตัวใหม่มานะครับอย่างเช่นตัว King ตัวLaser Man ที่มันเป็นตัวระดับ Transcendent นะครับ โอเค นี่ไงบอสมาแล้วโอเคชนะแล้วนะครับนี่ฮะได้กล่อง museum มานะครับ โอกาสได้จะมีโอกาสได้ออก1กล่องแล้วก็2กล่องนะครับหรือบางทีไม่ได้เลยนะฮะก็แล้วแต่ดวงนะครับ ก็โดยรวมสรุปนะฮะคืออัปเดตใหม่ก็คือเพิ่ม map ใหม่มา museum ระดับ hard mode นะที่สามารถใช้ได้แค่ตัว shiny เท่านั้นอย่างที่2นี้ก็คือเพิ่มกล่องใหม่มานะครับเป็นกล่องของด่าน museum นะครับชื่อว่า museum case นะครับอย่างที่3นี่ก็คือเพิ่ม unit ใหม่มา5ตัวนะครับเป็น unit ของด่าน museum case เป็น ตัว rare epic legend แล้วก็โอเมก้าแล้วก็ transcendent นะครับซึ่งตัวละครน่าจะโหดมากๆเดี๋ยวมาดูกันที่2นี้นะฮะ index นะครับ ว่า damage เท่าไหร่นะฮะเราสามารถดูได้ด้วยนะครับในหน้านี้นะครับ ผมคิดว่าเป็นตัวไหนเนี่ย น่าจะตัวนี้นะ น่าจะตัวพีระมิดนี่นะนี่ฮะ โอ้ Absorb Power from nearby Tower Attack โอ้คือเขาสามารถแบบ ช่วยเหลือทีมช่วยเหลือทีมด้วยนะฮะ Temple อ๋อนี่มันเป็น Temple นะครับแล้วก็มีบอลอยู่ตรงกลางนะครับ โอ้นี่ Energy Max Energy Require Energy อ๋อมันใช้ Energy ในการยิงด้วยนะฮะ Awakened นี่คืออะไรเนี่ย Cooldown per Energy โอเคเป็นใช้ Energy นะฮะ Laser โอ้โห damage คือเวอร์จัดนะครับ damage ตัวนี้น่าจะเก่งมากเลยนะตัวนี้ดูจากทรงแล้วนะครับต่อไปเป็น Transcendent บ้างนะฮะ Transcendent ตัวใหม่น่าจะเป็นตัว ตัวนี้เปล่าอ่ะ นี่ไง น่าจะตัวนี้นะครับ damage ประมาณนี้เหรอ แต่เขาบอกว่ามัน stun ได้งั้นเหรอ น่าจะเก่งอยู่นะสำหรับตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเก่งแค่ไหนนะฮะ แต่ผมคิดว่าน่าจะดูดีเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่ผมสังเกตเห็นนะครับ มันเป็นด่าน museum ซึ่งมันเป็น gem ใช่ไหมทุกคน ผมว่าอนาคตอาจจะมีแบบว่าอัปเดตแบบใส่ gem ให้ตัวละครได้อะไรเงี้ยนะฮะ อาจจะเป็นงั้นก็เป็นไปได้นะครับ ก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub ไปเจอกัน part หน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกัน